สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน ยังคงอยู่ในช่วงของสัปดาห์ฟีฟ่าเดย์แต่ก็ยังมีฟุตบอลลีกรองของอังกฤษทำการแข่งขัน จึงคัดที่เด็ดมาในคลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสด บอลเต็ง บอลสเต็ป บอลติดดาว มีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 4 ทุ่มในศึกลีกวันอังกฤษ สต็อกพอร์ตเจอกับเร็กซ์แฮม โดยคู่นี้เร็กซ์แฮมต่อปอปอส่วนผลงาน Head to Head 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นสต็อกพอร์ตชนะ 2 ครั้งเสมอ 0 ครั้งและเร็กซ์แฮมชนะ 3 ครั้ง ส่วนฟอร์ม 10 เกมหลังสุดทุกรายการของสต็อกพอร์ตชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 เข้าวิน 3 เสมอ 1 เสีย 6 และจบสกอร์สูง 4 ครั้ง ส่วนทางฝั่งเร็กซ์แฮมฟอร์ม 10 เกมหลังสุดชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 2 เข้าวิน 4 เสมอ 2 เสีย 4 และจบสกอร์สูง 2 ครั้ง คู่นี้แอดมินค่อนข้างมั่นใจว่าเร็กแฮมจะไม่แพ้กลับออกไปอย่างแน่นอน เพราะถ้านับฟอร์มในลีกเพียงอย่างเดียวพวกเขาไร้พ่ายมาแล้ว 5 เกมติดต่อกัน แถมเกมเยือนคืนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเก็บ 3 แต้มเต็มได้ด้วย เพราะสถานการณ์ล่าสุดพวกเขาตามหลังจ่าฝูงเพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้น ขณะที่สต็อกพอร์ตเจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไล่ถล่มคู่แข่งมา 5-0 ก็จริง แต่จะเห็นได้เลยว่าพวกเขานั้นมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างแกว่งเป็นอย่างมาก แต่ต้องมาเปิดบ้านเจอกับทีมลุ้นแชมป์แบบนี้บอกเลยว่ามีสิทธิ์คาบ้านสูง เพราะฉะนั้นขออยู่เชียร์ทางฝั่งทีมเยือนดีกว่า ฟันธงเร็กแฮมบุกชนะสต็อกพอร์ต1-0 ไปกันที่อีกคู่เวลาตี 2:45 ในศึกยูฟ่าเนชั่นลีก เยอรมันพบบอสเนีย โดยคู่นี้เยอรมันต่อ 2.5 ส่วน Head to Head ของคู่นี้เคยเจอกันมา 2 ครั้ง ซึ่งเป็นเยอรมันที่สามารถชนะได้ทั้ง 2 เกม ส่วนฟอร์ม 10 เกมหลังสุดของเยอรมันชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 0 เข้าวิน 5 เสมอ 2 เสีย 3 และจบสกอร์สูง 3 ครั้ง ส่วนทางฝั่งบอสเนีย 10 เกมหลังสุดชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 9 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 5 ครั้ง คู่นี้ทางทัพอินซีเหล็กพวกเขาลงเล่นในรายการนี้มาแล้ว 4 เกมยังไม่แพ้ใครแถมชนะมาถึง 3 เกม ส่วนทางฝั่งทีมเยือนบอสเนียผลงานค่อนข้างย่ำแย่เพราะยังไม่ชนะใครมาเลย 4 เกมที่ลงเล่นในรายการนี้ จึงไม่แปลกที่คู่นี้แต่ราคาเปิดมาให้เยอรมันเป็นฝ่ายต่อถึง 2.5 พอนอกจากฟอร์มการเล่นแล้วเกมรุกก็ยังทรงประสิทธิภาพและอันตรายมากๆ ระบบทีมก็ดูเหนือกว่าจึงเชื่อว่าคืนนี้น่าจะเปิดบ้านไล่ยำคู่แข่งยับเยิน เพราะฉะนั้นคู่นี้แอดมินไม่ลังเลขอเลือกเชียร์ทางฝั่งทัพอินซีเหล็กดีกว่า ฟันธงเยอรมันเปิดบ้านถล่มบอสเนีย 3-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ